เรามา unseen เกาะช้างพี่บอยเชื่อว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเนี่ย น่าจะไม่รู้จักเสน่ห์แล้วก็มุมมองการเที่ยวตรงนี้นะคะไกลๆของพี่บอยตรงนู้นคือเกาะง่ามเกาะง่ามคือทะเลแหวก ทะเลแหวกคืออะไรก็คือซ้ายก็ทะเลขวาก็ทะเลตรงนู้นนะคะเดี๋ยวพี่บอยจะนั่งเรือไป ปกติกิจกรรมทางน้ำของคนบริเวณนี้เขาสามารถคายักไปได้นู้นเลยไปถ่ายรูปเล่นตรงนู้นนะคะจะเป็น unseen ช่วงนี้น้ำลงพอดีพอน้ำลงเนี่ยก็จะทำให้เราเดินไปสู่ทะเลแหวกได้ง่ายขึ้นถ้าขึ้นกว่านี้น้ำสูงกว่านี้อาจจะไปยากแล้ววันนี้น้ำสวยมาก เป็นสีฟ้าเลยเหมือนอันดามันเลยนะคะแต่ว่าเราอยู่ที่เกาะช้างนี่คือ อ่าวไทยค่ะแต่ทะเลก็สวยเหมือนกันอ่ะลงเรือกันนะคะไปค่ะ เราจะไปที่ที่สวยที่สุดเราก็ต้องทุลักทุเลนิดนึงนะคะ ว้าว ว้าวทะเลสวยมากนะคะเราจะ มาออกจากทานตะวันรีสอร์ทตรงนี้เป็นรีสอร์ทเหมือนมาลดีฟเลยอะเธอสวยมากนะคะ มาขอเขาไม่ได้มาพักหรอกแต่ว่ายังไม่มีโอกาสเลยแต่ว่า มาขอเขาลงเรือเพื่อที่จะ มาทะเลแหวกทะเลแหวกตรงนี้เนี่ยก็เป็น unseen อันหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้นะคะว่า เป็นจุดถ่ายรูปสวยงามมากแล้วก็ เวลาน้ำขึ้นพอดีพอดีเนี่ย มันจะเดินทะลุกันสามเมตรห้าเมตรฝั่งทะเลฝั่งนี้กับทะเลฝั่งนู้นนะสวยมากเลยแล้วก็ ที่นี่ก็ยังเป็นจุดที่มีทัศนียภาพที่สวยงามอยู่นะคะ สวยจริงๆเธอ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นเกาะค่ะ เกาะห่างจากเกาะช้างตรงนี้เนาะมันเป็นแหลมออกมาจากเกาะช้างนิดนึงนะคะแล้วก็ เกาะไกลๆตรงนู้นหลายๆเกาะก็ยังมีหาดสวยๆสีขาวๆเต็มไปหมดเลยแต่ว่าไม่มีคนอยู่มันไกลไง เห็นไหมคะอ่า แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ จะเป็นเป้าหมายของเราก็คือทะเลแหวกนะคะเห็นไหมต้นมะพร้าวเป็นทิวตรงกลางเลย แบบนี้ปกติเราต้องไปแบบอันดามันต้องไป ฝั่งภาคใต้ถึงจะเห็นทะเลแหวกแบบนี้แต่ว่า จังหวัดตราดบ้านพี่บอยนะคะตราดบ้านเราก็มีทะเลแหวกเหมือนกัน แวะมานะหลายคนมาเกาะช้างไม่รู้ว่ามีทะเลแหวกตรงนี้สวยมากๆเลยนะคะนี่คือ เกาะง่ามเป็นภูเขาสองลูกอยู่กลางทะเลแล้วมันเชื่อมกันเป็นหาดทรายสีขาวๆค่ะ ขออนุญาตนั่งหายใจทิ้งค่ะ มองไปทางนู้นก็ทะเล มองไปข้างหลังก็ทะเล แล้วมันก็แบบวิวงามมาก สังเกตลมด้วยนะคะ ลมเย็นๆ นี่คือ จุดที่นักท่องเที่ยวมากันน้อยมากๆ เกาะง่ามก็คือทะเลแหวกนั่นเอง ก็คือมีภูเกาะสองเกาะ มีภูเขาสองลูกอยู่กลางทะเล แล้วเขาก็มีแผ่นดินเชื่อมกัน ตรงนี้เป็นแผ่นดินที่มันเชื่อมกันมาเนาะ มีความสุขมาก ถ่ายรูปสวย เพราะว่า ถ่ายรูปตรงไหนก็สวยอะเธอ ส่วนการมานั้นให้ไม่รู้สิพี่บอยมาก็คือ มาจอดรถที่ทานตะวันรีสอร์ทบนเกาะช้าง แล้วก็นั่งเรือมาประมาณสักห้านาทีก็ถึงแล้วใกล้ๆนะคะ เกาะง่าม ง่ามแห่งความสุข งามแห่งความสวย งามแห่งความรื่นรมย์ นี่แหละ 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 ที่มาของคำว่า งาม <laughs>